คำว่าอสุภกรรมฐาน ในร่างกายนี้ทุกส่วน มันไม่ใช่ของสวยของงาม เป็นก้อนอสุภะ คือไม่งาม แต่คนเราไปเห็นว่าอาจมที่คนเราไปถ่ายเทไว้ข้างถนน ว่านั่นเป็นของโสโครกปฏิกูล เป็นอสุภะ ไม่งาม เราหารู้ไหมว่าที่คนไปถ่ายไว้ข้างถนนว่าไม่สวยไม่งามมีกลิ่นเหม็นนั้นมันออกไปจากไหน ก็ออกไปจากรูปขันธ์ของคนเรานั่นเอง ตัวอสุภกรรมฐานก็คือว่าก้อนร่างกายของคนเราทุกคน ตราบใดจิตเรายังเข้าใจเห็นว่าเป็นของสวยของงามนั่นเรียกว่ากรรมฐานไม่มีอสุภกรรมฐานไม่มี อสุภกรรมฐานมีก็คือมองทะลุปุปองในร่างกายสังขารของตัวเองทุกส่วน จนจิตใจไม่มีความยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อันมีอยู่ในกายวาจาจิตของตัวเองนี่แหละ เมื่อเห็นแจ้งทีนี้ภายนอกมันก็แจ้ง ภายนอกมันก็ไม่หลง แต่เมื่อไม่เห็นตัวเราเองเราก็เอาทั้งนอกมันก็หลงไหลไป เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ใจไม่สงบระงับไม่ตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติ มันหลงไหล เมื่อมันหลงแล้วมันก็ไหลไป คำว่าไหลก็คือมันเลื่อนไปหลงไป ต้องรวมกำลังจิตใจเข้ามาภายใน ภายใน ต้องเห็นกายนี้เต็มไปด้วยก้อนอสุภะของไม่งาม หรือว่าในตัวคนเรานี่เรียกว่าทวารทั้งเก้า ทวารทั้งเก้าก็คือว่ามันเป็นบาดเป็นแผลทั้งเก้าเก้าแห่ง เก้าที่ ตาสองข้างหูสองข้าง เป็นบาดแผล จมูกสองปอก ก็เป็นบาดแผล ปาก ทวารหนักทวารเบา นี่ก็คือว่า เป็นบาดเป็นแผล ในร่างกาย มันแสดงถึง